โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมเฮียเอ็ม Thodsapon Rodsood ครับผม
และพบกับเนอร์ซี่ปรมาพรบุญนาค่ะ
ได้ในรายการ
Do you know Thailand
ตอน
ปั่นกรุง
รายการที่จะพาทุกท่านนะฮะไปกินไปเที่ยวในกรุงเทพมหานครด้วยพาหนะที่ มีสองล้อที่เขาเรียกกันว่า
ถือว่า จักรยานค่ะ
<laughs> จะตื่นเต้นทำไม
ถือว่าพาหนะนี้นะคะ เป็นประหยัดมากออกกำลังกายอีกต่างหากช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วย
ครับผม ใช่นะฮะนอกเหนือจากนั้นนะฮะเราจะพาไปหาอะไรอร่อยๆหลังจากที่ปั่นมาอย่างเหน็ดเหนื่อยแล้วนะฮะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปกินไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ติดตามกันได้นะคะ ในรายการ Do You Know Thailand ตอนปั่นกรุง
ปั่นกรุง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 ไปแล้วครับผม
ไปแล้วนะคะ
อยากชวนเธอ ไปกับฉัน ปั่นจักรยานไปด้วยกัน ปั่นเพลินเพลิน